รุ่นใหม่มาจอดโชว์อยู่หลายวันแล้วครับ ขณะที่ รุ่นเดิม ก็ยังอยู่ คลิปนี้จะไปเปรียบเทียบให้ฟังนะครับว่าระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับ The New GLC 350e และ GLC 300e AMG Dynamic ที่เป็นรุ่นเดิม มีข้อแตกต่างอะไรกันบ้าง เชิญรับชมได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Mercedes-Benz by p a s i s a นะครับช่องอารมณ์ดีที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz Mercedes AMG และน้องใหม่ Mercedes EQ นะครับกับผมแป๊บจาก Benz Talingchan นะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมนะครับเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่าง The New GLC 350e ที่เพิ่งเปิดตัวเมื่อ วันที่เท่าไหร่10 สิงหา
10 สิงหาคม
10 สิงหาที่ผ่านมานะครับกับ GLC 300e ที่ก็ยังมีจำหน่ายอยู่ณปัจจุบันนะครับว่า 2 รุ่นนี้แตกต่างกันอย่างไรแล้วรุ่นไหนจะเหมาะสมกับท่านบ้าง ซึ่งเทียบ 2 รุ่นเนี่ยผมคนเดียวคงเอาไม่อยู่ครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องมีตัวช่วย คนเดิมนะครับ นั่นก็คือ
สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากที่นี่ที่ Benz Talingchan ค่ะ
โอเค น้องฝ้ายคนเดิมนะครับ เป็นน้องฝ้ายนี่เป็นคนที่ทำให้channel ผมเนี่ยมีคลิปแสนวิวเลยนะ
โอมีก็
โอ้
โอมี
แล้วก็คอมเมนต์ดีๆทั้งนั้นเลยนะ
ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ
ใช่ เนาะก็มีติดต่อน้องฝ้ายมาด้วยเนาะคลิปนั้น
มีค่ะใช่ค่ะ จากคลิปนั้นก็ทำให้มีลูกค้าเข้ามาติดต่อหลายท่านเลยค่ะ
ขายได้ เอาเข้าเรื่องเลยครับเดี๋ยวพี่จะมาเปรียบเทียบ
ได้ค่ะ
2 รุ่นนี้ให้ฝั่งรุ่น New GLC กับรุ่นเดิม
GLC 300e
เริ่มจากราคาก่อนเลยแล้วกันครับ
ได้ค่ะสำหรับ The New GLC 350e 4MATIC AMG Dynamic นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนี้นะคะ
เป๊ะ
ราคา 4,180,000 บาทค่ะ
4,180,000 บาทแล้ว
ใช่ค่ะ รุ่นปัจจุบัน
Mercedes-Benz GLC 300e 4MATIC AMG Dynamic ชื่อคล้ายกันเลยครับ ต่างกันแค่ 350 กับ 300เนาะ
ถูกต้องค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับชมเดิม
3,830,000 บาทค่ะ
เพราะฉะนั้น 2 รุ่นนี้ราคาต่างกันแล้ว
360,000 บาทค่ะ
ใช่เหรอ
8ลบ 350,000 บาทค่ะ
5 ต่างกัน 350,000 บาท นี่ข้อแรกเลยเนาะ เรามาพูดเรื่องราคากันก่อนตั้งแต่แรกเลย มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับน้องฝ้ายเอาคันนี้ก่อน
สำหรับรุ่นใหม่นะคะ ปัจจุบันของ Benz Talingchan ค่ะ จะมีโปรโมชั่นแถม Wall Box ค่ะ
Wall Box
มูลค่ามากกว่า 50,000 บาทค่ะ ให้ลูกค้านะคะ เอาไปชาร์จค่ะที่บ้านนะคะ แล้วก็ไปติดตั้งที่บ้านได้ค่ะตรงนี้
แล้วรุ่นเดิมแถมไหมครับ
รุ่นเดิมก็แถมค่ะ
<laughs> ประมาณนี้เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับรุ่นใหม่ก็ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดเปิด่ตัว
แบบ ใช
เพราะฉะนั้นแคมเปญมันก็จะแบบมากมายแหละ
ค่ะ แคมเปญประมาณนี้ก็จริงนะคะ แต่ว่าเรามีรถที่พร้อมส่งมอบด้วยค่ะพี่แป๊บแล้วก็เป็นรุ่นที่
ใช่ พร้อมส่งมอบ
ขับออกไปเนี่ย เรียกได้ว่าลูกค้าก็จะได้ขับรถที่เป็นโฉมใหม่ล่าสุด
ซื้อก่อนขับก่อนรอก่อนเท่ก่อน
ซื้อก่อนถูกต้องเท่ก่อนนั่นเองค่ะ
โอเคแล้วโปรโมชั่นของ 300e ล่ะครับ
โปรโมชั่นของ 300e นะคะ 1 เลยค่ะ พี่แบบจะได้ส่วนลดพิเศษค่ะ สูงสุดเนี่ย เอาอย่างนี้ละกันขั้นต่ำนะคะ
เขาไม่ให้พูดป่ะ
ส่วนลดสูง
เขาให้พูดได้ป่ะ
พูดได้ค่ะพูดได้นิดนึง
พูดได้ เท่าไหร่ครับ
เอาอย่างนี้เริ่มต้นเนี่ยอย่างน้อย นอกจากนั้นค่ะ
ใช่
เรายังมี warranty สูงสุดได้ถึง 8 ปีค่ะซึ่งตัว warranty เนี้ยมีมูลค่าร่วม
8 ปี
300,000 ค่ะ
300,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวขึ้นราคาแพ็กเกจให้ดู
ใช่ค่ะได้ warranty ถูกต้องค่ะ
โอเค
และนอกจากนั้นนะคะ ยังมีโปรโมชั่นที่เป็นโปรโมชั่น 0% สูงสุด 4 ปีด้วยค่ะ
งั้นไปคันนู้นเลยดีกว่าครับไม่ขายแล้วคันนี้นะเพราะฉะนั้นแคมเปญดี
<laughs> ใช่ค่ะ ดังนั้น
มากนะครับก็เทียบกันแล้วแน่นอนครับรถที่เปิดตัวใหม่ๆเนาะเรื่องส่วนลดเรื่องราคาเนี่ยก็เป็นไปตามกลไกตลาดแหละแต่รุ่นเดิมปัจจุบันนะครับก็ยังมีจำหน่ายอยู่มีอยู่เยอะไหมครับคันนี้
ค่ะ ยังมีอยู่แต่ว่าก็จำนวนจำกัดมากๆแล้วค่ะ ใช่ค่ะ แต่เรายังมีรถพร้อมส่งมอบค่ะ ในความคิดของฝ้ายอะค่ะฝ้ายมองว่าการซื้อรถรุ่นปัจจุบันหรือว่า 300e นะคะ สิ่งที่ได้เลยค่ะ อย่างที่พี่แป๊บบอกเรื่องความคุ้มค่า คุ้มราคา และที่สำคัญคือรุ่นนี้จริงๆเขาขายมา
ฝ้ายว่าน้องเขาเมื่อยคอไหมครับ ตอน
<laughs> ไม่เมื่อยค่ะ เขาขายมาประมาณกี่ปีแล้วคะพี่แป๊บสำหรับ GLC W X 253
ประมาณ3กับอีก4บวกกันนะครับประมาณ 7ปี
ใช่ค่ะซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นรวมเป็น 7 ปีใช่ไหมคะ
ใช่ครับประมาณ
ซึ่ง 7 ปีที่ผ่านมายอดขายถล่มทลายมากและมีการพัฒนามาแบบสุดรุ่นแล้ว
จริง
หมายความว่าเทคโนโลยีคือพัฒนามาสุดละสำหรับรุ่นปัจจุบัน
ใช่แล้ว โอเคครับ
แต่ถ้าลูกค้านะคะที่บอกว่าชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ ชอบความใหม่ อยากจะโดดเด่น อยากจะไม่เหมือนใคร ก็ไปที่ The New GLC 350e คันนี้ค่ะ
ใช่ งั้นมาคุยกันเรื่องข้อแตกต่างเกี่ยวกับสเปคนิดหนึ่งแล้วกันเครื่องยนต์เป็นไงครับ
โอเคได้เลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ รุ่น The New GLC 350e มาด้วยเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะคะ แต่วิ่งไฟฟ้าได้ถึงสูงสุดถึง 120 กิโลค่ะ วิ่งจริงๆ on ground จริงเนี่ยค่ะ ได้ 100 กิโล up แน่นอนค่ะ
การันตีถึงแน่นอน
การันตีถึงแน่นอนค่ะ
นะครับ ขณะที่ GLC 300e AMG Dynamic ครับโฉมปัจจุบันตามสเปค 55 กิโลเมตรวิ่งด้วยไฟฟ้านะครับได้ 55 กิโลเมตรแต่ว่า ผมไปทดลองแล้ว
อืม
ที่ไปทดลองประมาณ 40 เก่งแล้ว
อ่า
น้อยไหม ก็ไม่เยอะ
ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยค่ะใช่
แต่ว่ามันก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้รถวันหนึ่งมีนะเดินทางไปกลับที่ทำงานใกล้ๆอย่างเงี้ยครับส่งลูกไปโรงเรียน
อืม ใช
ใช้ระยะทางประมาณ30
่
กิโลเนี่ยมันก็ใช้ไฟฟ้าล้วนได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้วารันตีที่ฝ้ายบอกนะครับถึง8 ปี
คือ 8 ปีอ๋อแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ค่ะ มี warranty 10 ปีแบบไม่จำกัดระยะทางเลยค่ะ
โอ้โห อุ่นใจสุดๆอุ่นใจ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยทั้งสองรุ่นเลยค่ะ
ทั้งสองรุ่นเลยไหมครับ นะครับอันนี้คือข้อสำคัญเลยอ้าวแล้วนี่เราจะมาคุยกันเรื่องแตกต่างไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ขอโทษทีค่ะ พอดีว่ามันเป็นจุดขายค่ะตรงนั้น
อ๋อโอเคจุดแตกต่างมีอะไรอีกครับ
เครื่องยนต์ไปแล้วนะคะ วิ่งกำลังเป็นเครื่องยนต์เบนถ้าเกิดว่าไม่นับไฟฟ้าก็เป็นเบนซินประมาณ
รถ กำลังไฟฟ้า
2,000 นะคะ ทั้งคู่ค่ะ
ทั้งคู่ครับต่างกันเรื่อง
อ่า
ขนาดแบตเตอรี่ไฮบริดนะที่รุ่นใหม่จะวิ่งได้เยอะขึ้น
อ่าใช่ ใช่
ครับ
ถูกต้องค่ะ
มีสลูปด้วยคันนี้
ใช่ค่ะคันนู้นก็มีค่ะพี่ <laughs> ได้แต่ถ้าถามไฟอีกหนึ่งอย่างที่มองเข้ามาแล้วแตกต่างกันเลยก็คือรูปทรงค่ะ
<laughs> มีเหมือนกัน รูปทรง
โฉมใหม่นะคะจะมีความแบบดูแบบ
ใช่
slope มากขึ้นดูกลมโค้งมนดีไซน์โค้งมนมากขึ้นค่ะ
หรอ อืม
สำหรับโฉมปัจจุบันค่ะโฉม 300e นะคะจะมีความบึกบึนมากกว่านิดนึง
อ่าแต่ถ้ามองอันนี้ในมุมพี่นะมองเผินๆนะใกล้เคียง
อืม ไม่ต่างใช่ dimension ใกล้เคียงกัน
แต่ที่ต่าง dimension แต่พี่อะชอบล้อแม็กของ
dimension
GLC 300e มาก
อ๋อ
เดี๋ยว insert ภาพให้ดูนะ
เดี๋ยวค่อยไปดู
ล้อแม็กของ GLC 300e คือเท่อะ เท่กว่านี้
อืม
แต่จุดที่พี่ชอบก็คือใน 350 นะภายในห้องโดยสาร
ค่ะ อ๋อจริงอันนี้ interior ภายในแตกต่างกันมากค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
interior ภายในคือโอ้โหปรับได้แบบ
คือเปลี่ยนไปเลยก็คือเรียกได้ว่าถ้าอะไรที่แตกต่างที่สุดฝ้ายก็คิดว่าน่าจะเป็น
ถ้าเป็นฝ้ายซื้อคันไหนดีวะอ่ะราคายังไม่หักส่วนลดนะต่างกัน 350,000รวมส่วนลดไปอีกรวม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
MBSP ไปอีก 300,000 กว่าบาทนี่เบ็ดเสร็จเป็นล้านแล้วนะ
ค่ะ อืมเทียบกับเทคโนโลยีที่ใหม่ใหม่ที่ได้ขึ้นมาค่ะฝ้ายมองว่าก็คุ้มค่ะใช่ค่ะ
ก็คุ้ม <laughs> จริงเหรอ
จริงๆค่ะเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่ที่ได้ขึ้นมานะคะ
จริง
นอกจาก interior ภายในที่ดูหรูหราแล้ว
อ้าวมีอะไร
อีกหนึ่งสิ่งที่แบบว้าวมากๆเลยก็คือ ระบบ Dolby
Dolby Atmos
Atmos ใช่ค่ะที่เป็นเรื่องเสียงรอบทิศทาง
โอ้โห ลองฟังแล้วผมลองเปิดฟังแล้ว
ลองใช่
โอ้โห
ฝ้ายว่าต่างคือคันเดิมว่าดีแล้วนะคะ
ใช่เป็น Burmester เหมือนกัน
ใช่ว่าดีแล้วแต่คันนี้คือฟังแล้วแบบโอ้โหคือ
Surround แต่คันนี้คือรุ่นใหม่เนี่ยลำโพง 15 ตัว
ค่ะใช่สิ
Amplifier ระบบ Dolby Atmos โอ้โห เหมือนยกโรงหนังนะครับโรงหนัง IMAX อะเข้ามา
ใช่ยิ่งเรา
เวอร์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  <laughs> อย่าไปเชื่อ
แต่ว่าบางทีเราขับรถรถติดอะค่ะแบบการที่มีเสียงเพลงตรงเนี้ยมาช่วยสุนทรีภาพให้เราอารมณ์ดีมากขึ้น
อดีดี อืม อืม
ฝ้ายก็เลยก็คือส่วนตัวฝ้ายเป็นคนชอบเทคโนโลยีใหม่ๆดังนั้นคือแม้ว่าจะต่างส่วนตัวนะคะอันนี้ถึงแม้ว่าจะต่างกันเป็นล้านต่างกันเป็นล้าน
อืม อืม
อะฝ้ายก็ยังเลือกเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ
โอเคแต่ถ้าเป็นพี่
อืม อืม
ตามมาครับ พอเลือกคันนี้ครับ ที่ต้องเลือกคันนี้เพราะอะไรครับก็คือเป็นคนใช้รถนาน
อ่า
อย่างคันเก่าที่บ้านนะครับผมก็10กว่าปีแล้วนะรถเก๋งน่ารักน่ารักนะ
อืม อืม
ก็ใช้เป็น10ปีแล้วก็คือไม่ค่อยได้เปลี่ยนรถนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่ฝ้ายบอกย้ำไปแล้วนะว่ามี
อืม
MBSP 8 ปี
อืม
ก็เลยอุ่นใจกว่า
อ๋ออืม
ถ้าจะใช้คันนี้เนาะถ้าสมมุติว่าซื้อรุ่นใหม่ถามว่า ซื้อเพิ่มได้ไหม ได้ MBSB แต่ว่าต้องเพิ่มเงินอีกเท่าไหร่ที่ฝ้ายบอก
300,000กลมๆค่ะ
เบ็ดเสร็จกับราคารถ4 ล้าน 2 4 ล้าน5เข้าไปแล้วนะเพราะฉะนั้น
นี่ใช่ ค่ะ
เป็นผมเลือกคันนี้นะแล้วก็ไปกลับที่ทำงานจากบ้านมาที่ทำงานเนี่ยก็
อืม อืม
ประมาณไม่เกิน40กิโลพอดีเพราะฉะนั้น
อืม
เขาเรียกว่าขนาดความจุแบตเตอรี่ที่วิ่งได้ประมาณสัก40โลเนี่ยเพียงพอสำหรับพี่ในการใช้งาน
อืมอันนี้ก็ไม่เถียงค่ะ
แถมส่วนลดอีก เถียง
ไม่เถียงค่ะเพราะว่าแบบด้วยช่วงวัยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นแบบเราใช่ไหมคะเราก็อยากได้รถที่ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ <laughs> ใช่ค่ะถ้าในมุมมองของฝ้ายค่ะโอเคคันนี้จะได้เรื่องของความคุ้มค่านะคะแล้วก็ความปลอดภัยอะไรเงี้ยของเราเป็น
คุยคนเดียวกัน
Mercedes-Benz อยู่แล้วแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดนะคะสามารถขับออฟโรดได้ในขณะที่เป็น electric ซึ่งตรงนี้คือเป็นจุดขายของ GLC รุ่นใหม่ของเรามากๆเลยนะคะดังนั้นคือฝ้ายเป็นคนชอบเทคโนโลยีอ่ะซึ่งคัน GLC 350 ไม่มีอะไรที่ไม่มีอะค่ะดังนั้นคือฝ้ายเลือกคันใหม่แน่นอนค่ะ
โอเคครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีรถยนต์คันไหนนะครับที่ดีที่สุดหรอกครับนะมีแต่รถยนต์ที่เหมาะสม
เหมาะสมกับเราที่สุด
กับท่านมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็ เลือกรถที่เหมาะสมนะครับถ้าเลือกไม่ได้ก็โทรมาปรึกษาได้ครับที่แป๊บจาก Benz Talingchan นะครับเบอร์ขึ้นข้างล่าง 0992462536 เดี๋ยวจะปรึกษารับปรึกษานะครับว่ารถรุ่นไหนแคมเปญรุ่นไหนเหมาะกับท่านนะครับยินดีให้บริการนะครับฝ้ายฝากเบอร์ด้วย
ได้เลยค่ะสำหรับฝ้ายนะคะโทรมาหาฝ้ายได้ที่เบอร์ 0929696192 ค่ะ
เดี๋ยวผมจะแกล้งขึ้นเบอร์ผิดนะ
<laughs> 0929696192 นะคะโทรหาฝ้ายได้เลยค่ะเหมือนกับพี่แป๊บเลยค่ะไม่มีรถคันไหนที่ดีที่สุดบนโลกใบนี้นะคะแต่ว่ามีรถที่เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรามากที่สุดค่ะฝ้ายและก็พี่แป๊บนะคะยินดีให้คำแนะนำกับทุกๆท่านในตรงนี้เลยค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องฝ้ายนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญวันนี้ดูเรียบร้อยขึ้นนะครับวันนี้ดู
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่แป๊บอีกครั้งนะคะโอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เรียบร้อยขึ้นเพราะคลิปที่แล้วนี่คอมเมนต์แบบ โอ้โหทำไมคอมเมนต์กันอย่างเงี้ยใจร้ายเนาะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ก็ดีค่ะไฟชอบ
ชอบ
<laughs> ค่ะ
เอาลิงมาขายรถ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับหากถูกใจฝากกด
ขอบคุณพี่แป๊บ
Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวผมขึ้น channel น้องไม่ค่อยมีคลิปเนาะ channel นี้
ขึ้นได้ค่ะขึ้นได้ค่ะ
ขึ้นได้ channel น้องฝากด้วยนะครับแล้วก็หากถูกใจฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ Mercedes-Benz นะครับจากแป๊บ Benz Talingchan สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย